สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับครูอ้อยค่ะ กับวิชารักการอ่านนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาอ่านนะคะ บทร้องเล่นนะคะ เรื่องโป๊กเป๊กนะคะ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ครูมีบทเพลงนะคะ มาให้นักเรียนฟังก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะเด็กๆ
กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊กกระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับบทร้องเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปอ่าน เนื้อเรื่องกันเลยนะลูกนะ พร้อมแล้วใช่ไหมลูกพร้อมแล้วนะคะ มาฝึกอ่านกันเลยนะคะ อ่านดังๆนะลูกนะ ใบโบก คำต่อไป โยกไป คำต่อไป ไถนา คำต่อไป ธานี คำต่อไป มีโค คำต่อไป โลเล คำต่อไป เวลา คำต่อไป หาแพ อ่านอีกรอบหนึ่งนะลูกนะ ใบโบก โยกไป ไถนา ธานี มีโค โลเล เวลา หาแพ เก่งมากค่ะเด็กๆไปดูเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ เรื่องวันนี้ก็คือโป๊กเป๊กเป็นบทร้องเล่นนะคะโป๊กเป๊กพร้อมแล้วมาอ่านกันเลยนะคะลูกนะ กระดึง เสียง ดัง โป๊กเป๊ก กระพรวน เสียง ดัง กรุ้งกริ้ง นะคะอีกรอบนะคะกระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนเสียงดังกรุ้งกริ้งเก่งมากค่ะลูก ไปหน้าต่อไปนะคะ ภูผา เที่ยว หา วุ่น วิ่ง ตามเสียงกรุ้งกริ้ง และเสียงโป๊กเป๊กอีกรอบหนึ่งนะลูกนะ ภูผาเที่ยวหาวุ่น วิ่ง ตามเสียงกรุ้งกริ้ง และเสียงโป๊กเป๊กเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆนะคะฝึกอ่านเยอะๆนะลูกนะ ไปถึงมีกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ มาถึงส่วนของคำถามนะคะเด็กๆคำถามมีอยู่ว่าโป๊กเป๊กเป็นเสียงของอะไรอะไรดังโป๊กเป๊กลูกนะเสียงอะไรดังโป๊กเป๊กนึกออกหรือยังคะ นึกออกไหมลูก นึกออกหรือยังคะ ระหว่างกระพรวนหรือกระดึงลูก กระพรวนหรือกระดึงคะ ไปดูเฉลยค่ะไปดูเฉลยค่ะกระดึงนั่นเองนะคะโป๊กเป๊กเป็นเสียงของอะไรเป็นเสียงดังนะคะมาจากกระดึงของใครลูก ใบโบกหรือใบบัวใบโบกนั่นเองนะคะกระดึงดังโป๊กเป๊กเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆอ่านไปแล้วตอบคำถามไปแล้วทีนี้นะคะเป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะคะ นะคะเยี่ยมมากเลยนะคะให้นักเรียนนะคะอัดคลิปอ่านออกเสียงเรื่องโป๊กเป๊กนะคะ ในหนังสือภาษาพาทีนะลูกนะหน้าที่40อยู่ด้านบนนะคะเป็นบทร้องเล่นนะคะแล้วก็ส่งมายังไลน์ส่วนตัวของคุณครูอ้อยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ